สวัสดีครับ วันนี้ศูนย์มิชชั่นคริสเตียนศึกษา ร่วมกับคริสตจักรสายสัมพันธ์เชียงใหม่และอนุชนภาคที่ 14 ได้จัดทำสื่อการสอนสำหรับเตรียมเทศกาลอีสเตอร์ เราจะมีทั้งหมด 5 กิจกรรมด้วยกันนะครับ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมที่ 2 นะครับ พระเยซูเสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็ม ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
โฮซันนา ตัดตามกรอบภาพ ทากาวบริเวณรอยปะของภาพแล้วอ้อมไปติดด้านหลัง พระเยซูทรงลา ตัดตามกรอบภาพ ทากาวแล้วนำภาพติดบนจานกระดาษขนาด 6 นิ้ว ใช้คัตเตอร์กรีดเข้าด้านข้างของจานกระดาษทั้งสองด้าน กรีดจนถึงรูปด้านใน และกรีดตามกรอบภาพด้านใน พับจานกระดาษด้านบนไปด้านหลัง นำสิ่งประดิษฐ์ทั้งหมดมาวางประกอบฉาก เมื่อตั้งจานกระดาษแล้วจะสามารถยกไปมาได้ ลักษณะเหมือนกำลังทรงลา
เป็นไงกันบ้างครับ กิจกรรมสามารถทำตามกันได้ง่ายๆเลยนะครับ เราสามารถติดตามกิจกรรมต่อๆไปได้ในวันศุกร์หน้าเวลา 6 โมงเย็นสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ